สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ธงชัย ชาแนลครับ มื้อนี้สิมาเล่านะครับ สิมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ชนิดที่อนุญาตให้เพาะพันธุ์นะครับ ให้เพาะพันธุ์ได้นะครับ คำว่าให้เพาะพันธุ์ได้คือ เฮาต้องไปซื้อจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตนะครับ ไปซื้อจากแหล่งนะครับ ที่ได้รับอนุญาตให้เพาะพันธุ์จำหน่ายนะครับ ให้เพาะพันธุ์จำหน่าย จึงจะสามารถนำมาเลี้ยงนะครับ นำมาเลี้ยง นำมาครอบครองได้นะครับ เนื่องจากเขาจะมีใบอนุญาตประจำตัวสัตว์นะครับ หรือหนังสืออนุญาตจากฟาร์ม หรือจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตนะครับ ติดตัวสัตว์มา เพื่อที่จะมายืนยันว่าสัตว์นั้นเป็นสัตว์ที่ได้รับอนุญาตให้เพาะพันธุ์นะครับ ว่าง่ายๆ ให้เพาะพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ ครับผม มาเบิ่งเลยครับ สัตว์คุ้มครองชนิดใดนะครับ ที่สามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับ ที่สามารถเพาะพันธุ์ได้คืออนุญาตให้เพาะพันธุ์นะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ หนึ่ง กระจงเล็กนะครับ กวางป่านะครับ ชะมดเช็ดนะครับ เนื้อทรายนะครับ ลิงกัง ลิงวอก ลิงแสม เก้งนะครับ ไก่จุก ไก่ป่า ไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ไก่ฟ้าหลังเทา ไก่ฟ้าหางลายขวางนะครับ นกกระทานะครับ ประเภทนกกระทานะครับ บาดนี้นกกระล่างนะครับ นกกระล่างคอดำ นกกระล่างคอสอยใหญ่นะครับ นกกระล่าง แล้วก็นกกระลิงนะครับ นกกางเขนดง นกกางเขนบ้านนะครับ นกกิ้งโข่งนะครับ นกกิ้งโข่งนี่คันบ้านเฮาเอิ้นว่านกเอี้ยงโม่งนะครับ นกเอี้ยงโม่ง นกแก้วโม่งครับ นกแก้วหัวแพ นกขุนทอง นกแขกเต้านะครับ นกกรงหัวจุกนะครับ นกกรงหัวจุก นกยูงนะครับ ก็สิมีนกเอี้ยงสาลิกา นกเอี้ยงหงอนนะครับ เป็ดแดง เป็ดเทานะครับ ประเภทเป็นนก ประเภทนกเป็ดนะครับเนาะ ประเภทนกเป็ด แล้วก็งูสิงนะครับ งูสิงหางลาย งูหลาม งูเหลือมนะครับ จระเข้น้ำเค็ม จระเข้น้ำจืด ตะพาบน้ำนะครับ หรือปลาฝาบ้านเฮานะครับ ปลาเสือตอนะครับ ปลาหมูอารีนะครับ อันนี้คือชนิดสัตว์ป่าที่อนุญาตให้เพาะพันธุ์นะครับ คำว่าอนุญาตให้เพาะพันธุ์น่ะคือ อนุญาตให้มีการเพาะพันธุ์ได้ต้องขออนุญาตนะครับ ต้องขออนุญาต บ่แม่นว่าไปจับมาจากธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับ จากส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 แพร่นะครับเนาะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ผมไปค้นข้อมูลมาจากโบรชัวร์นะครับเนาะ มาเว้าให้ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้วก็ได้มีความรู้นะครับ ได้มีความรู้ เดี๋ยวสิว่าสัตว์ต่างๆ มันเป็นหยังคือเลี้ยงบ่ได้จั่งซี้นะครับ แต่ว่าเฮาเลี้ยงได้คันเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ แต่ต้องได้รับอนุญาตนะครับ คันบ่ได้รับอนุญาตไปจับมาจากธรรมชาติ กะผิดกฎหมายตาม พ.ร.บ. คุ้มครองสัตว์ป่านะครับ จั่งใดขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องธงชัย ชาแนลครับ อย่างขี้ร้ายก็บ่เป็นประโยชน์ น้อยก็หลายนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ